ລາຍການຕໍ່ໄປນີ້ອາດຈະມີສຽງ ແລະ ເນື້ອຫາທີ່ເຍົາວະລຸນບໍ່ຄວນຈະເອົາເປັນແບບຢ່າງ. ສ່ວນຜູ້ຊົມທີ່ມີອາຍຸຕ່ຳກວ່າ 13 ปีลงไป ຄວນຕ້ອງໄດ້ຮັບຄຳແນະນຳຈາກຜູ້ປົກຄອງ. ເລີ່ມ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເໝິດສຸຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃກ້ ແລະ ຢູ່ໄກ. เพื่อนๆ จ้า มา มา มากินอันซุปเปอร์ตีนไก่นำโบจ้า เพื่อนๆ นี่เห็นบ่ เป็นอัวลัวจ้ะเพื่อนๆ จ้า และก่อนที่จะไปกินซุปเปอร์ตีนไก่ เดี๋ยวโบสิมาขอถอนก่อนจ้ะเพื่อนๆ ถอน ถอน
สุดยอด
สุดยอด ชื่นใจเพื่อนๆ จ้า
กูจะบ้าตายรายวัน
อีกจักโบกหนึ่ง
อีดอกทอง
มาจ้ะเพื่อนๆ มาเข้าเรื่องกันต่อเลยบัดนี้นะ โบสิบีบมะนาวใส่อีกจ้ะเพื่อนๆ นี่ ส้มจี๊ดจ๊าด อุ้ย แซ่บสะใจจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ ชอบ ตีนสวรรค์แท้ๆ เพื่อนๆ จ๋า หูบน้ำโกดๆ ก่อน ส้มสะใจ นี่จ้า ตีนสวรรค์ชั้นฟ้า ตีนไก่ละลายในปากเลยจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ จ๋า ฉ่ำมากแม่ ละลายในปากเลยจ้า โคตรฉ่ำเลยจ้ะเพื่อนๆ บ่เคยกินตีนไก่อยู่ไสแซ่บขนาดนี้มาก่อน
ว้าว
ละลายในปากเลย นุ่มๆ เลยจ้า ปังแท้ปังว่า พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แก้คาว เบิ่งความฉ่ำเพื่อนๆ เมนูฮิตมื้อนี้ ตีนสวรรค์เข้าปาก เป็นเมนูที่ว่าหากินง่ายแล้วก็บ่แพงพร้อมจ้ะเพื่อนๆ เกิดแท้เกิดว่ามื้อนี้น่ะ ปัวแท้ปัวว่า ปังขนาด
โอ้ย กูจิบ้าตาย นัมเบอร์วัน
สุดยอด